นี่ล่าสุดเนี่ยเมื่อวานกูพูดเรื่องมูลนิธินะตอนนี้คนกำลังคอมเมนต์ด่ากูในไลฟ์กูอยู่
เรื่องอะไรมูลนิธิ
ว่ามึงทำว่าพูดว่าอะไร
ว่ากูอ่ะพูดไม่ถูกใจไม่ใช่ว่ากูพูดไม่ถูกใจเขา
ฟอกเงินหรือเปล่า หรอ
ว่าทำไมอ่ะทำไมต้องคิดเหมือนพี่โอ๊ตว่าทำบุญไปแล้วไม่หวังผลนั่นนี่นู่นก็ต้องตรวจสอบคือกูอ่ะพูดแล้วนะแต่ตรงหัวแต่เอาตรงท้ายมาด่ากู แต่อย่างหนึ่งเลยคือที่มากกว่าอะไรก็แล้วแต่ทำบุญทำทานนะมันสวยชาติหน้าทำนมทำหน้ามันสวยชาตินี้
ใช่ ถูกต้อง
เลย
เพราะว่า
เพราะว่าถ้าคืออยากมีผัวไปไหว้ให้ตายอ่ะท่านก็ไม่ส่งมาหรอก
จริง
checklist มันกว่าจะถึงเราวันหนึ่งคนไหว้เป็นพัน
เข้ามาเรื่องนี้ได้ยังไงวะเนี่ย
แต่ถ้าคุณไปทำหน้าปุ๊บเดินออกมาจากคลินิกนะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโรลส์รอยจอดเลย
สวยเลย
ไม่แล้วคลินิกเดี๋ยวนี้เขาเอาชื่อไปดูให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นชื่อที่มงคลหรือเปล่าชื่อคลินิกนี้ชื่ออะไร
ห่วงซุย อ๋อ ฮาเฮคลินิก
ฮาชื่อคลินิกเขาคือฮาเฮ เอาอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยนะพูดถึงความน่านับถือ
ชื่อมงคล
อันนี้พูดถึงความน่านับถือกันสมมติกูจะสวัสดีครับบริษัท production ครับชื่อบริษัทของผมคือสีเหลือง yellow ไอ้เหี้ยใครจะซื้องานกูไม่แล้วกูเพิ่งรู้ว่าโคตรคูลเนี่ยมีคนเอาไปดูให้กูด้วยนะ
เวลา แล้วเป็นลบมงคลว่า
เอา
เขาบอกว่ามันไม่มงคลมันต้องเอาอักษรออกตัวหนึ่งกูก็บอกว่ากูก็ไม่สนใจนะเพราะว่าที่ผ่านมาจำนวนเงินเป็นเลขมงคลสำหรับ
ไปดูโดยไม่ได้ขอ
เออ
กูฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าถ้าคุณอยากจะสวยอย่าไปเข้าคลินิกมั่วซั่ว
ไปที่
ฮาเฮเดินเข้าไปอ่ะพนักงานเขาอ่ะไม่ได้ถือแบบว่าโบรชัวร์ให้คุณนะ
ฮาเฮคลินิก เขาถืออะไร
ถาด เขาถือถาด
สมมติเดินมาบอกว่าจะทำ
สีเหลือง yellow เพียนี่
ไม่ เขาจะถามเงี้ยทำฟินลูก <laughs> ฟินลี่
เฮ้ย ฟิลล่าเฮ้ยฟิลลือเฮ้ย
ฟิน เฮ้ยฟิน
ฟิลเลอร์เฮ้ยถูกแล้วเพียอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยถูกแล้ว
ทำเอาเทอรี่
เฮ้ย
เอาเธอรีบ
เอาเทอรี่
ไม่เอาเธอรีบแล้วเฮียแขกมานั่งรอละงั้นเอาเธอรีบเถอะ
ก็แปลว่าคลินิกเขามีแต่ความสุขเข้าไปก็มีแต่ความสุข
ถูกต้องเก่งมากนะเขามีโปรแกรมฟิลเลอร์นะ
ใช่
โปรแกรมโบท็อกนะครับผมก็คืออันนี้คือถ้าจะหาคือโบข้างบนท็อกข้างล่างเฮ้ยไอ้เฮียไม่ใช่นั้นมัน
แล้วก็มีโปรแกรมเครื่องยกกระชับแบบสบายหูเหรอ
มันเหมือนเปิดแอร์เงียบปะ
อ๋อเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าสบายหูคือปกติแล้วเวลาพี่เข้าไปทำอ่ะเขาก็จะขายคอร์สต่ออันนี้เขาไม่มีเซลล์เข้าไปยุ่งวุ่นวาย
สบายสบายเอาง่ายก็คือไม่มีคนมาเซ้าซี้เวลาตอนที่คุณทำอยู่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะเขาบอกว่านี่ครับฮาเฮคลินิกครับไม่มีเซลล์ไม่ขายคอร์สคุณหมอ
ถูก ถูก ถูก
consult กับลูกค้าแบบตัวต่อตัวไม่ต้องกลัวเรื่องจะโดนกดดันจากเซลล์หรือซื้อคอร์สที่ไม่จำเป็นก็คือไม่มีเซลล์ไม่อะไรคือคุณเดินเข้าไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ขายคุณด้วยซ้ำคุณพี่มาทำอะไรคะ
เลิศ ขาย ก็ขาย
มาทำอะไรคะ
จริงๆมันคืออย่างนี้เขาชอบพูดว่าเงินน่ะอยู่ในมือเรา
ครับสัตว์
จะทำหรือไม่ทำอยู่ที่คุณตัดสินใจ
ใครกังวลเกี่ยวกับหน้านะครับเข้ามาปรึกษาก่อนได้เดี๋ยวคุณหมอเขาจะวิเคราะห์ให้ไม่ได้วิเคราะห์ตามหน้าสวยนะวิเคราะห์ตามงบด้วย
ใช่
แต่ว่าที่สำคัญคือจะฉีดอะไรเข้าหน้านี่ต้องเลือกให้ดีนะเพราะว่าล่าสุดกูเพิ่งเห็นในโซเชียลอะฉีดฟิลเลอร์แล้วไปเข้าเส้นเลือดอะไรอะไอ้เชี่ยแล้วคางเน่าเลยหุยน่ากลัวที่นี่ฮะไม่ต้องขอฮะเขาแกะกล่องให้ดูต่อหน้าเลยสแกนเช็คได้เอากล่องกลับบ้านได้เลยเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นฟิลเลอร์โบท็อกที่ของปลอมมันเยอะ
ใช่ ใช่
บางอันอาจจะฉีดน้ำเกลือเข้าไปได้ใครจะไปรู้
จริง
ไม่ใช่บางอันหมอเขาแกะออกมาแล้วเป็นลาบูบูเขาบอกเป็น
แกะออกมาแล้วเป็นโบท็อกตัว secret เป็นตัว secret
แต่เขาให้เช็คได้ของพวกนี้เขาจะมีแบบว่ามี รหัส
Serial number มี serial number
มี serial number ของเขา
ต่างๆนะครับผมอ่ะเขามีสาขาที่ไหนบ้างฮะพี่ซานิ
มี8สาขาทั่วประเทศค่ะมีศรีนครินทร์ราชพฤกษ์สีลมทองหล่อบางแสนรังสิตจันทบุรีแล้วก็มีเชียงใหม่ด้วยค่ะใกล้ตรงไหนก็รีบไปตรงนั้นนะคะแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าทำหน้าที่นี่ดีไหมเอางี้เรามีให้ดู
ครับ ครับผม
before อย่างงี้เราให้ดูafter ก่อนอะ
เขาหรือมึงเขาหรือมึง เพราะถ้ามึงเนี่ยไกลเลยถ้ามึงย้อนไปเอา AF มามึงไกลเลย
เพราะว่า คุณหมอที่มาวันเนี้ยเนี่ยคือ after ของเขา
เขาเป็นคุณหมอด้วยเหรอ
เขาเป็นคุณหมอ
อ๋อคุณหมอมี before เหรอ
เออเป็นเจ้าของเลย
หมายถึงว่าเป็น เจ้าของเลยเหรอเอาแล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอกก่อนนะหยงไอสัตว์แล้วกูพูดไปเมื่อกี้ไอ้ที่แล้วคุณหมอเขา
เอ อ
เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
เอาเหรอฮะ
เนี่ยเขานั่งอยู่
มึงเจอ
เอาเหรอฮะโอ๊ยขอโทษนะครับคุณหมอเมื่อกี้หยอกกัน
แน
ไอ้เรื่องโบข้างบนถอดข้างล่างเนี่ยเมื่อกี้คืออำกันลาบูบูเมื่อกี้ผมอำนะคุณหมอ
่
เออคุณหมอเดี๋ยวดู before
อุ๊ย
คุณหมอไหม
ธรรมชาติมากไม่โป๊ะเลยอ่ะ
เออ
นี่คุณหมอธรรมชาติมากเพื่อนผมธรรมชาตินึงยังไม่เข้าที่เลยฮะเนี่ยเพื่อนผมธรรมชาตินึงยังไม่เข้าที่เลยฮะเนี่ย
คุณหมอสนิสวยไหมคะ
อุ๊ย
เอ๊ะ
แต่ถ้าไปร้านคุณหมอมึงจะสวยขึ้น
สวยเพิ่ม ถูกต้อง
มึงจะสวยกว่าเดิม เข้าที่
ใช่ก็
เข้าที่เข้าที่เข้าที่
เข้าที่ สวยฮะสวยฮะคุณหมอ
เฮ้ยแต่การทำศัลยกรรมที่ดีหรือการทำโบท็อกฟิลเลอร์ที่ดีอะทำแล้วต้องไม่รู้สึกโป๊ะนะคือทำแล้วต้องรู้สึกธรรมชาติไม่แข็งไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม ใช่อย่าไปทำเหมือนนี้นะบางทียิ้มไม่ได้เลย
นี่เจ้าของเลยนะเจ้าของไฮเฮคลินิกชื่อ
เจ้าของเลยคุณหมอให้เกียรติมากเลยคุณหมอ
กูถามเดี๋ยวกูถามชื่อคลินิกก่อนทำไมถึงชื่อนี้คะ
เอาจริงตอนแรกอะกำลังเลือกว่าจะเฮฮาหรือว่าฮาเฮดี
ก็ไม่ได้ต่างก็ไม่ได้ต่างที่
ขอโทษนะคุณหมอ
เล่าเนี่ยไม่ได้ต่าง
มีชื่ออื่นไหมฮะมีที่มันไม่ใช่ฮาเฮเฮฮาไหมฮะ
รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นธีมแบบว่าสนุกสนานแบบว่าถ้าสมมติว่ามีคนไข้เข้ามาแล้วก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคลินิกนี้แบบไม่เครียดเมื่อเทียบกับถ้าไปคลินิกอื่นจะมีเซลล์เข้ามาหรือเปล่าดูจริงจังดูแบบถ้าเข้าไปแล้วแบบกูจะไปเจออะไรวะหมอจะดุไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันดูจริงจังมันดูจริงจังอ๋อ สมม ติหมอแล้วฉีดนั่นแน่ อย่างเงี้ยทรงนั้นน่ะ
ให้มาเต้นโชว์เลย
นี่ขอโทษนะตลกเกิน อันนั้นตลกเกิน
ไม่อยากให้เครียดเอ้ยแต่ว่า
ซึ่งตอนนี้มันกำลังมีดราม่าในโซเชียลนะเว้ย
ยังไงอะ
หมอจริงหมอปลอม
เฮ้ยจริง
หมอปลอมชอบใส่เสื้อกาวเดินนี่หมอจริงต้องอย่างนี้
จริง หมอจริงสักค่ะ
แซบ แซบไปเลย
แซ่บไปเลย
นี่หมอจริงเปิดมากี่ปีแล้วครับ
rebrand มาประมาณกำลังจะครบปี
กำลังจะครบปี
ใช
โอ่เคแต่ก็เห็นมีสาขา
กำลังจะครบปีมี 8 สาขา
มีสาขาเยอะมากเลย
มาคุณหมอมา
คุณหมอ
คุณหมอบอกว่าคุณหมอมีแฟนมาแค่
หนึ่งคน
ค่ะ
ให้ทายคุณหมออายุเท่าไหร่
กูคิดว่ายี่ปลายสามเพราะเป็นเจ้าของกิจการแล้วอ่ะ 30 29
30 30
31ค่ะ
เอ้
โอเค
ยเก่งเก่ง
เพราะเป็นเจ้าของกิจการแล้วต้องในระดับหนึ่ง
ใช่แล้วก็เรียนหมอก็ใช้เวลาหลายปีใช่ป่ะล่ะ
ใช่กว่าจะจบก็26
ใช่ค่ะ26 27 ประมาณนั้น
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ไหนจะ master degree อีก
ใช่
แต่คุณหมอสวยมากฮะ
ใช่
ถือว่าเป็น30ที่แบบโหเฟี้ยวเรื่องงานเรื่องคลินิกเอาไว้ก่อนฮะเอาเรื่องความรักก่อนครับ
คนเดียวนี่คนดีไหม
คนเดียว
โอ้โห
เอาอย่างนี้เลย
10
ฮะ
จริง
คุณหมอมีแฟนมาคนเดียว
ก็ถ้าอย่างตอนเรียนม.ปลายอะไม่มีเลย
ทำไมฮะ
ตั้งใจเรียนใช่ไหม
เหมือนพ่อแม่ชอบมารับมาส่งคนส่วนใหญ่ก็คงรู้สึกว่าอึดอัดทำไมอีนี่ดูแบบพ่อแม่ห่วงจังเลยอะไรเงี้ยเขาก็คงแบบไม่อยากเข้ามายุ่ง
เก็ต แม่ก็รู้ว่าไอ้เหี้ยกูจีบไปกูไม่ได้จิ้มหรอกไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเลิกเรียนก็พ่อแม่มารับ
ใจจะจิ้มอย่างเดียวแต่คราวนี้พอมามีความรักจริงๆตอนที่อายุเท่าไหร่คะ
อุ๊ย นี่มหาลัยไหมฮะ
ตอนอยู่ปี2ใช่อยู่มหาลัยเขาก็ทักมาคุยแหละตอนแรก
ตอนนั้นอยู่หอไหมครับหรือว่าคุณแม่ยังรับส่งอยู่โอ้โห
ไม่ไปกลับเหมือนเดิม ยังไปกลับอยู่เหมือนเดิม
ทีนี้อยากรู้ว่าระหว่างมหาลัยกับที่บ้านนี่ไกลกันไหมฮะ
ถ้าปีหนึ่งอะเรียนศาลายาใช่ก็มารับส่ง
เดี๋ยวนะแล้วบ้านอยู่ไหนคะ
บ้านอยู่ศรีนครินทร์ค่ะ
ศรีนครินทร์ไป
ไป
ศาลายา
นครปฐม
ทุก
ทุก
นครปฐมทุก
วัน
วันเหรอ
วันเลยเขามารับทุกวันไม่ให้อยู่หอปีหนึ่ง
โอ้ตื่นตั้งแต่กี่โมงอะ
อันนี้คุณแม่เคยเป็นนักแข่งแรลลี่ไหมฮะคุณแม่เคยเป็นนักแข่งแรลลี่ไหมฮะหรือว่า
จะขับเร็วอยู่
เขาห่วงลูกเขาห่วงลูก
แล้วพอปี2ไปเรียนที่ไหนครับ
ราชเทวีค่ะ
อยู่ในเมืองแล้ว
ครับ
ใช่ในเมืองและอันนี้ก็ไกลใช่ก็เหมือนทักมาคุยซึ่งยังเหมือนเดิมอะพ่อแม่มารับจะไม่ได้มีเวลาให้กับผู้ชาย
แล้วก็เขาก็มาจีบ แล้วเขาไปได้คอนแทคอะไรมาจากไหนฮะ
เท่าไหร่ มันเป็นเพื่อนในเฟซอยู่แหละเพราะว่าอยู่คณะเดียวกัน
อ๋
เขาเป็นคุณหมอเหมือนกัน
ใช่
อเรียนที่เดียวกัน
เขาเป็นคุณหมอเหมือนกัน
ใช่
ก็เห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วเขาก็ทักมาจีบประโยคแรกที่นี้คุณหมอเริ่มรู้ยังว่าเขาทักมาจีบ
ใช่เห็นอยู่ ใช่เขาก็ทักมา รู้พอรู้เพราะว่าประวัติเขาอะไม่ใช่ผู้ชายเรียบร้อยรู้อยู่แล้วว่าทักมาเตาะ
หมายถึงว่าเขาเคยจีบเพื่อนๆเราด้วยเหรอ
ชัวร์ เขาว่าชอบไปจีบคนนอกคณะเพราะว่าคนในคณะเหมือนจะแอบรู้นิสัยเขาว่าประมาณไหน
อ๋อ โอเคแบบพูดปากต่อปาก
ทักมาเตาะ ทักมาตอนนี้ประโยคแรกนี่คือ
ใช่
งี้ป่ะฮะ
ไม่ได้เตาะลิ้นถ้าเตาะงั้นมาป๊อปแบบบล็อกหนีเลย
ป๊อปครับ
ป๊อปก็ตอบกลับไปว่า พ่อมึงสิพ่อมึงสิ
เราก็รู้เลยว่าคนเนี้ยจีบชัวร์ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสนใจหรือไม่สนใจและซึ่งเ
อ่า
โอเค
อ่า
พื่อนรอบตัวเนี่ยก็จะเตือนว่าแบบคนนี้อย่ายุ่งคือเพื่อนอะกันก็จะแบบ
นี่ นี่
เพื่อนบอกเลยว่า
อ่า
ไม่โอ เคอะแต่มันเหมือนแบบอาจจะเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนอะแล้วก็
red zone
เออ
แบบเอ้ยอยากลอง
คนที่เข้ามาจีบแบบชัดเจนอะไรอย่างงี้
ไฟมันร้อนไฟมันแรง
ได้
แล้วเขาจีบนานไหมครับกว่าจะได้ตกลงเป็นแฟนกัน
สักพักอยู่ค่ะก็คือเหมือนว่าอาจจะมีแบบแวะไปกินข้าวข้างนอกแล้วก็ต้องกลับมา
หลายเดือนอยู่
พอพ่อแม่จะมารับ
ที่เดิมเพราะว่าเดี๋ยวมารอรับที่เดิมเดี๋ยวโดนจับได้ว่าแบบเฮ้ยแอบคบ
อ๋อแม่คุณแม่เขาก็หวง
กับผู้ชายหรือเปล่าก็คือยังไม่ได้ให้คบตอนแรกคบปี2ใช่ไหมพอคบอยู่สักแป๊บนึงอ่ะก็เลิกกันนะ
เออ ครับ อืม
เพราะว่าจริงๆอ่ะโดนแม่จับได้พอโดนแม่จับได้ปุ๊บอะว่าห้ามคบกับป๊อปปุ๊บผู้ชายก็คือไปเลย
อ้าว
ไม่มีแบบว่าคุยกับแม่นะว่าแบบผมตั้งใจจะจริงจังกับลูกแม่ครับหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยคือเขาไม่แสดงความแบบมุ่งมั่นเลยเหมือนขาดกันติดต่อกันไปเขาก็ไปนู่นนั่นนี่นั่นแหละตามภาษาเขา
แยกกันไป
แล้ววนกลับมาเจอกันอีก
ก็วนกลับมาเจอกันตอนปี4
ทีนี้ถามก่อนพอเลิกกันไปอ่ะแล้วเราได้ข่าวเขาไหมว่าเขาไปจีบคนนู้นคนนี้ไหม
อ๋อได้ข่าวเรื่อยๆเลย
มีเขาเดินผ่าน
เรื่อยๆ
ใช่
ข่าวสังคมเขาชมไม่ขาด วิทยุต่างๆมีคนขอเพลงให้เธอทั้งวัน
ไอ้เหี้ย มันกินอะไรมาวะ
แล้วปี4ก็เหมือนเดิมแป๊บเดียวแล้วก็ก็เลิกกันอีกแล้ว
อ๋อหมายถึงกลับมาคบปี 4แล้วก็เลิกอีกแล้ว
แล้วก็เลิกอีกแล้ว
แสดงว่า on on off off ตลอด
ใช่
กับคนนี้
เลิกเนี่ยเรายังไม่ได้ถามเลยเหตุผลคืออะไร
เหมือนเดิมเหมือนเป็นเรื่องผู้หญิงมากกว่า
รอบสอง อ๋อหมายถึงว่ามันมี อีกคนที่เขาแอบไปคุยแล้วเราจับได้ใช่ไหมครับ
ใช่
พอเลิกกันไปครั้งนี้ไม่เอาแล้วไม่คบแล้ว
ก็เหมือนห่างกันไปจนป๊อปไปเรียนต่อที่อังกฤษแล้วก็กลับมาใช่ไหมคะพอกลับมาปุ๊บก็กลับมาคบกันอีก
เจอกันอีก
เฮ้ยกูว่าเป็นปัญหาไม่ได้ไง
ไม่เดี๋ยวก่อนนะแล้วเขามาง้อคุณป๊อปไงเขาตอนนั้นคุณมันเลิกแบบด้วยมีคนอื่นมันรู้สึกว่าเจ็บปวดในระดับหนึ่งแล้ว
คือข้ามทวีปไปแล้วนะ
ก็เหมือนคุยกันในแชทอะไรเงี้ยจริงๆเขาอะชอบทักมาเป็นช่วงๆอยู่แหละว่าแบบสบายดีไหมแต่ว่าเราก็รู้แหละว่ามันไม่ได้ทักป๊อปแค่คนเดียวหรอก
เออ อ่าฮะ อ่า
เอาก็รู้ทั้งรู้อ่ะ
<laughs>
ก็กลับไปคบอีก
ก็กลับไปคบอีก
คราวนี้ดีขึ้นไหม
รอบนี้ นานไหมรอบนี้
ครั้งเนี้ยคือพอมันเริ่มโตแล้วเราก็รู้สึกว่าก็จริงจังกับชีวิตแหละก็คือมองแผนไปถึงอนาคตมีครอบครัวแต่งงานมีลูกวาดไว้แบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ในหูเพราะว่ากลับมาคบกันครั้งที่3เนอะมันต้องแบบต้องคิดแล้วแหละ
อ่า
ว่ามีความเป็นไปได้
มึงต้องดีขึ้นละ
ใช่เราก็ทำธุรกิจมาด้วยกันด้วยอะไรเงี้ย
อืม
คือตอนแรกอะที่กลับจากอังกฤษมาแล้วกลับมาคุยกันโดนจับได้แม่ก็ไม่ให้คบเราก็เลยหนีไปเลยหนีตามผู้ชายไปอยู่จังหวัดอื่น
ผมว่าชีวิตคุณป๊อปมัน rock star ดีฮะ ผมว่าคุณป๊อปอาจจะไม่ใช่คุณหมอที่ทุกคนรู้สึกคุ้นเคย
แม่ป๊อปอะก็ไปสืบมาจากเพื่อนสืบจากนู่นนั่นนี่ว่าแบบประวัติเขาอะในช่วงระยะเวลาระหว่างนั้นน่ะ
อืม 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 อ่า
เขาไปทำอะไรไว้บ้างอะไรเงี้ยก็มองว่าแบบมันต้องมาหลอกลูกกูแน่ๆเลยแม่ป๊อปก็เลยไม่อยากให้คบแต่ป๊อปอะยังยึดมั่นอยู่ว่ากูรักคนนี้กูจะเอาอันนี้แหละกูจะเอาคนนี้
อ่า อ่า อ่า
จะจริงจังให้ได้
อ่า
ใช่จะเอาให้ได้ยังไงกูต้องชนะหนีตามไปเลย
แล้วหนีตามนี่คือเอาเสื้อผ้าไปอยู่กับเขาเลย
ไม่เอาเสื้อผ้าไปด้วยไปแต่ตัวเลย
หนีไปเลย2 ปี
ใช่ 2 ปีประมาณ2
ฮะ
ปีได้ค่ะ
เดี๋ยวนะสองปีติดต่อที่บ้านไหม
แล้วติดต่อคุณแม่บ้างไหม
ก็ติดต่ออยู่ก็จะเป็นโทรคุยกับพ่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ของแม่จะชอบแบบเหมือนส่งไลน์มาอยู่แล้ว
แล้วจุดไหนที่มันกลับมา connect กับคุณแม่ได้คะ
เขาเห็นว่าเราทำธุรกิจด้วยกันแล้วเหมือนเขากับป๊อปก็ดูไม่ได้มีปัญหากันแล้วดูเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขาก็มองว่าแบบมันอาจจะไม่ได้แย่แบบนั้นเขาก็น่าจะจริงจังกับลูกเราหรือเปล่า
อืม อืมอืม อ่า เห็นพัฒนาการแล้ว
ใช่ก็คิดว่าเขาก็น่าจะเป็นคนดีคนนึงแต่สุดท้ายแล้วอะเหมือนที่แม่พูดเลย
อืม
<laughs> คือป๊อปอะเป็นคนที่เจอเรื่องแบบเนี้ยมาอยู่ตลอดที่แบบตอนคบกับเขานะป๊อปเป็นคนไม่เช็คโทรศัพท์ไม่ยุ่งอะไรเลยอยู่แล้วแต่ว่าพอครั้งหนึ่งอะที่เราแบบเหมือนจับมือถือเขาแล้วมันมี noti เด้งขึ้นมาป๊อปก็เลยกดเข้าไปอ่านพอกดเข้าไปอ่านปุ๊บอะเป็นพืชเลยอันนั้นคือครั้งแรกที่เจอแต่ว่ายังอยู่ในแบบช่วงแบบปีแรกที่คบกันนะ
อืม อือฮึ
ป๊อปก็ให้โอกาสหลังจากครั้งที่1ปุ๊บก็รู้ว่ามันจะต้องมีครั้งต่อๆไปแน่พอทุกครั้งอะที่ป๊อปเห็นเขาแปลกๆอะหรือว่าเซนมันบอกอะลองปัด noti มันดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็จะเห็นได้ว่านัดกับใครวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆแล้วทุกครั้งที่ป๊อปไปเจออะมันไม่ใช่ความผิดของเขานะมันคือความผิดของป๊อป
อือ
คือยังไง
มึงอะผิดที่มาเช็คมือถือกู
อ๋อ
ถ้ามึงไม่เช็คมึงก็จะไม่เจอ
อา
คือจริงๆอะป๊อปรับได้นะหมายถึงว่าถ้าเล็กๆน้อยๆอะพอเข้าใจได้
อืม
ป๊อปอะเขารับได้แม้กระทั่งว่าบอกแฟนเขาว่าซื้อกินก็ได้หรือจะมีคนอื่นก็ได้แต่ขอแค่ครั้งเดียวแล้วเวียนเราไป
อืม
อ๋อก็คือไม่ไปจริงจัง
คนของอื่น
ใช่ไม่งั้นมันผูกพันพอมันผูกพันปุ๊บป๊อปก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายเขาอาจจะเลิกรักเราก็ได้
เออ อื
<laughs> หมายถึงว่า
อื
มเข้าใจ
ก็ไปคนนั้นแทนละกัน
ม แล้วสุดท้ายล่ะครับเหตุการณ์ที่มันแบบพอแล้ว
ต้องเลิกเลย
คือป๊อปจับได้ว่าเขาไปนัดกันที่โรงแรมเงี้ย
อืม
เออ
อา
คือมันจะมีช่วงที่ห่างกันแล้วทุกครั้งที่มันเป็นช่วงที่ห่างกัน อะเขาจะต้องแบบมีคนอื่น
แน่ๆ
แน่ๆทีนี้มันวนมาเป็นคนเดิมที่เหมือนป๊อปเคยจับได้แล้วรอบหนึ่งอันเนี้ยมาจับได้อีกเหมือนโกรธอะก็คือไม่คุยคือเขาไม่ง้ออยู่แล้วป๊อปก็มองว่าแบบเฮ้ยมันหลายรอบแล้วแล้วแบบคุยบอกคิดถึงกันอะไรเงี้ยมันไม่ถูกต้องพอห่างไป2วัน3วันอาทิตย์หนึ่งป๊อปก็ไม่ง้อเหมือนกันซึ่งสภาพป๊อปก็แย่นะจนแบบครบเดือนหนึ่งก็มีน้องที่คลินิกเขาก็บอกว่าแบบรู้เปล่าเขาเอาผู้หญิงมานั่งข้างในคลินิก
อืม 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 อืม
มันเป็นที่ที่สร้างกันมา
ที่ของเราด้วย
ใช่
ก็เลยน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าพอแล้ว
คือป๊อปอะคิดถึงเขาตลอดความรู้สึกแต่เขาไม่เคยคิดถึงความรู้สึกเราเลย
อืม อืม
คือแบบก็เหมือนซึมเศร้าอ่ะเพราะว่ามันหนักมากซึ่งป๊อปก็มองว่าแต่คนรอบข้างอ่ะเขา support ป๊อปดีอ่ะก็เลยกลับมาเป็นตัวเองได้ไว
ซึ่งตอนนี้โสดมากี่เดือนแล้ว
โสดมาเกือบปีแล้วค่ะพี่โอ๊ต
เกือบปีแล้วไม่มีคนมาจีบเลย
ใช่ ก็มีแบบถ้าแชทมา direct มาคือป๊อปไม่ตอบอยู่แล้วคือจะคุยเฉพาะคนที่รู้จักปกติวันหนึ่งอ่ะคือป๊อปทำงานทุกวันก็
รู้จัก
อืม
ไม่ได้ไปไหนเลยมีไปแค่ร้านเหล้านั่นแหละซึ่ง
อืม อืม
แล้วก็อยู่ที่คลินิก
แล้วก็อยู่ที่คลินิก
ก็คลินิกมีตั้งกี่สาขาแล้วว่า
แต่กูชอบนะคือทำงานทุกวันไม่ไปไหนเลยไปที่เดียวคือร้านเหล้า มัน contrast ดิ มัน contrast ดิ
ไม่ก็กว่าจะเลิกงานเนาะ
คือถ้าไม่ทำงาน ก็ไปสุดซอยเลย
มาสเปคมาสเปคก่อนมา
มาสเปคคุณหมอครับเรียนแจ้งมาได้เลยฮะ
คือจริงๆอ่ะไม่ได้มีลักษณะที่เฉพาะเจาะจงก็แค่บุคลิกดีแล้วก็ดูมีความแบบโตนิดนึงความคิดอะไรเงี้ยที่เหมือนเราสามารถปรึกษาเขาได้
สะอาดสะอ้านสู
ใช่ก็อาจ
งโตกว่ามีความรู้
ใช่
คุณหมอสูงเท่าไหร่นะฮะ
172ค่ะ
โหผู้ชายก็100ฮะโอ้ ครับ175ขึ้นไปอะประมาณนั้นประมาณนั้น
เอออ่ะ เป็นหมอได้ไหม
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ไม่ต้องคนในวงการเดียวกันก็ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะวงการอื่นก็ได้เผื่อว่าได้ความรู้อะไรใหม่
ทีนี้วงการอื่นของคุณหมอนี่มีวงการไหนที่แบบชอบเป็นพิเศษไหมฮะ
พระ
พระเครื่อง
ๆวงการพระก็ได้
เดี๋ยวฮะ หมอแป๊บหยุดตรงนี้ก่อนฮะเติมเครื่องให้ด้วยฮะเติมเครื่องให้ด้วยคือวงการไหนก็ได้แต่ว่าถ้าสมมุติไม่ใช่วงการเดียวกันอย่างน้อยจะได้องค์ความรู้อะไรที่มันไม่ได้อยู่ในถูกไหมแวดวงของเรา
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็เขาไม่ชอบคนขี้นินทาไม่ชอบคนเหี้ย
อุ้ยอย่างนี้พวกผมนี่ไม่ได้แล้วคือคุณหมอนั่งอยู่พวกผมไม่ได้แล้วเพราะว่าพวกผมนี่อาชีพหลักคือนินทาอาชีพรองคืออินฟลูเอนเซอร์
ใช่ใช่ ไม่ชอบคนขี้นินทาเพราะว่าคุยกับเขาแล้วรู้สึก toxic อะแล้วก็รู้สึกไม่ปลอดภัยกับตัวเองคือเวลาถ้าเรามีเรื่องอะไรอะแล้วเราปรึกษาเขาหรือเราคุยกับเขาอะเรื่องกูไปถึงหูคนอื่นแน่
มึงเข้าใจยังมึงเข้าใจยังมึงเข้าใจยัง
Feeling นี้ feeling นี้เดินออกจากกลุ่มปุ๊บมึงด่ากูทันที
มึง ไม่ มึงไม่ต้องนี่มึงเข้าใจยัง มึงไอ้นี่คือพูดถึงมึงเลยเขาพูดถึงมึงอยู่อีฝนคือฝนรู้คือโลกของเรารู้หมด
เป็นกูเป็นมนุษย์ไม่ปลอดภัยโอเค
<laughs> ก็คือไม่ขี้นินทาคุณหมออาจจะชอบคนพลังงานดี
ค่ะ เออ เออ
ถูกไหม
คุณหมอชอบเด็กกว่าหรือแก
เออจริงๆชอบได้หมดเลยรู้สึกว่าเด็กสมัยนี้ก็ประสบการณ์ชีวิตเยอะ
นี่
คือชอบแบบคนที่มีประสบการณ์ชีวิตแล้วก็มีแนวคิดดูเป็นประโยชน์
อืม
ประมาณนั้น
อืม
สเปคเขาก็ไม่ได้ยากนะ
คร่าวๆ
ไม่ยากนะดูสะอาดสะอ้านหน่อยส่วนนึงหน้าตาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันคือหน้าตาคุณหมอเขาจัดการให้ได้ไง
เออว่า
ถูกไหมอาจจะมาแบบว่ายังไม่เข้าที่
เออ
เดี๋ยวคุณหมอเขาจัดการให้ดูแลปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะควงไปไหนมาไหนก็ได้แฟนหล่อ
เฮ้ยแต่จริงๆอะเวลาปอมองหน้าคนอะปอก็จะมองเลยนะว่าแบบหน้าเติมอะไรเพิ่ม
เออไหนลองนี้ลองวิเคราะห์นี้ลองวิเคราะห์ดี
พี่โอ๊ตเหรอแต่พี่โอ๊ตน่าจะทำอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าดูหน้าดีมากเลยนะ
ครับ ไม่ทำเลยฮะ
จริงเหรอ
น้อยมากเลยฮะผมไม่ได้โบท็อกแล้วเพราะว่าผมไปทำ Endotine มาแต่ว่า
เอโนทา
ใช่เพราะว่าตึงอะ
เมื่อก่อนอะโบท็อกผมไม่อยากเป็นเหมือนหมาผมเพราะทุกวันนี้หน้าเหมือนหมาอยู่แล้ว
เฟรนช์บูลด็อก
เพราะถ้าข้างบนย่นก็คือเหมือน French Bulldog เลยอ๋อมีทำ Ulthera บ้าง
อ๋อนั่นแหละ
6 เดือนทีนึงพี่นี้อะฮะพี่นี้ไม่ต้องถามว่าเติมอะไรบ้างควรจะหยุดเติมตรงไหนบ้างฮะควรจะหยุดเติมตรงไหนบ้างฮะ อันนี้เป็นอีกคำถามหนึ่ง
พี่ไม่ได้เติมนานแล้ว
ไม่แต่บอกว่าเจอพี่นี้บ่อยมากเลยที่แบบงานรับรางวัลอะพี่นี้ไปร้องเพลงบ่อย
อุ๊ย อุ๊ย
ใช่เรื่องแบบบิวตี้สวยงามใช่ไหมคะ
นี่
ใช่พี่นี้ก็น่าเป๊ะอยู่แล้วนะ
ขอบพระคุณค่ะ
ชอบเหมือนกันนะมึงเป็น iconic ของเรื่องราวแบบเนี้ย กูชอบนะ ข้อดีข้อเสียคุณหมอนะฮะ
เอาข้อดีก่อนไหม
โอ้ข้อดีคุณหมอสวยมากอันนี้กูบอกเลยกู confirm
เออ จริง สวยมีความรู้เก่ง
เป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคนจิตใจดีนะไม่งั้นไม่สามารถให้อภัยคนได้เยอะๆขนาดนี้แล้วก็คุณหมอใช้ชีวิตวัยรุ่นนะกูรู้สึกว่าถ้าเขาสุดโต่งเลยถ้าเขาไปทำงานมึงเจอเขาร้านเหล้าเลย
ใช่
นั่นเรา
ไม่ใช่คุณหมอที่แบบเก็บทรงอ่ะมีอะไรครับข้อดีคุณหมอครับ
ข้อดีก็นั่นเลยค่ะเป็นคนชิลแล้วก็จริงๆเป็นคนตลก
จริงอะฮะจริงอะฮะ ถึงตรงนี้แล้วอะ ถ้าคุณหมอกล้ายืนยันอะผมก็กล้าเชื่อนะกูยังไม่ได้สักแอะจากคุณหมอเลย
จังหวะที่มึงบอกว่า
มีแต่กูจังหวะกูถมอะ
จังหวะที่แบบว่าคุณหมอบอกว่าจริงๆเป็นคนตลกแล้วทั้งหมดเงียบ
แม่งเงียบ จริงอะฮะ แม่งมีแต่เสียงแอร์ดังแบบเมื่อกี้แอร์ยังตลกคุณหมออีกอะ
ไม่ถ้าสนิทอะถ้าสนิทตลกใช่ป่ะ
ก็
ถ้าสนิท
ใช่
ถ้าสมมติมีคนทักคุณหมอไปจริงแล้วแบบ แงะคุณหมอจะตลกไหมฮะ
ก็คงถามว่าเป็น
เป็นที่อะไรเป็นที่อะไร ผมพูดให้ฮะผมพูดให้ คุณหมออาจจะไม่ถนัดคำนั้นผมพูดให้
จริงๆอะเวลาป๊อปไลฟ์คือบอกว่าจะไลฟ์ใน TikTok ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครมาพิมพ์อะไรไม่รู้อะป๊อปก็
ด่าเหรอ
จะด่าไปเลยในไลฟ์อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวกูลองดีกว่าคุณหมอไลฟ์เมื่อไหร่ฮะเดี๋ยวผมลองไปพิมพ์ดู
ปกติป๊อปไลฟ์ดึกๆใน TikTok อะไรอย่างเงี้ย
เจอแน่เดี๋ยวเจอโอ๊ตเขาน้องเขาโอ๊ต TikToker เข้าไปแน่คุณหมอครับ ไม่
ชื่ออะไรคะชื่อใน TikTok
นันป๊อปอยากเป็นนักร้องค่ะ
น้องป๊อปยังไม่
เขาอยากเป็นนักร้อง
แต่ว่าอยากเป็นนักร้อง
และดูคนที่เป็นนักร้องใช้ชื่อว่าน้องเขาโอ๊ต TikToker ตอนนี้ทุกอย่างแม่งสวนทางกันไปหมดข้อเสียละฮะ
อันนี้คือข้อเสียมาข้อเสียเยอะอยู่
ข้อเสียก็คือ
ไม่มีเวลาไหม
เวลาก็น้อยอยู่ค่ะเพราะว่าจะทำงานตลอด
อีกอย่างหนึ่งข้อเสียคุณหมอผมว่าคุณหมอใจดีเกินไป
ใจดีเกินไปใช่ใช่
อาจจะใจดีเกินไป
แต่ก็เป็นคนใจร้อนเขาบอกเขาเป็นคนหัวร้อนมาก
ใช่
หรอเรื่องอะไรที่ทำให้คุณหมอรู้สึกว่าคุณหมอจะโมโหแล้วไม่โอเคกับเรื่องนี้
เรื่องแบบการกวนตีนไม่เลิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปสั่นแล้วกูทำทั้งเทปเลยเหี้ยหมอจะเกลียดกูป่าวะ ไม่
แบบพูดดูถูกคุณหมอใช่ไหมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
gaslight เงี้ยเหรอ
เขาบอกว่าเป็นคนคิดเร็วแล้วทำเลย
ใช่คิดเร็วทำเลย
ผมเข้าใจผมเป็นหนักมาก
คนเก่งมันจะเป็นอย่างนี้แหละคนเก่งมันจะใจร้อน
ผมแม่งคือคิดปุ๊บต้องทำปั๊บปัญหาคือคนเวลาคนทำอะไรตามเราไม่ทันนะเราจะยิ่งแบบไอสัตว์กูไป10แล้วไอเหี้ยมึงยัง2เลยสัตว์มาหน่อยเว้ยไอเหี้ยพวกเรามันจะเป็นข้อเสียเหมือนกันแล้วเราจะหงุดหงิดง่ายมีข้อเสียอะไรครับที่อยากจะให้ทุกคนได้รู้ว่าคุณหมอป๊อป
กำแพงสูงมากตอนนี้
อ๋อมันแน่นอนแหละ
อ๋อ ค่ะ
มากๆ
สูงไหมก็สูงอยู่ถ้าเข้ามาแล้วดูทรงว่า
เจ้าชู้
เจ้าชู้คือเลิกคุยแต่แรกเลยเพราะว่าเรียนรู้มาแล้วว่านิสัยแบบนี้มันเลิกกันยาก
ทุกคนมันก็มีเวที่ชัดเจนไงคือเราเจอแบบนี้มาเยอะแล้วอะเพราะฉะนั้นเราขอเลยไหมที่ไม่ต้องไปมีภาระกับเรื่องนี้เลยแบบเอ้ยขอเลยอะไร อะไรอย่างเงี้ยก็พูดได้
คือมึงมา feel แบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ไหมมาถึงแบบใส่น้ำร้อนทานเลย
ความต้องการ จริง
ไม่ต้องไปปรุงแต่งอะไรเยอะ
ถูก
แต่ถ้าอยากเจอคุณหมอแล้วครับ
เออจะไปเจอที่ไหน
เบาๆสาทรค่ะ
ไม่ใช่
ไอ้เฮียเนี่ยชื่อร้านนี้อีสัตว์
พอเข้าคลินิกเข้าทุกสาขาเลย
วันเดียวเขาทุกสาขาเลยฮะ
ไม่ใช่
โอ้เก่งจังเลยนะฮะเนี่ยเป็นเดอะแฟตป่ะฮะ
ส่วนใหญ่อยู่สาขาไหนบ้างคะ
ส่วนใหญ่อยู่ศรีนครินทร์ค่ะ
โอเค แล้วต่างจังหวัดอ่ะไม่ได้ไปเหรอคนอยากเจอ
ไปบางแสนก็ไปจันทร์ก็ไปเชียงใหม่ก็บินขึ้นไป
ก็สลับวันไป
สลับวันไปใช่จริงๆอยู่ทุกที่
อ๋อ
แต่ร้านเหล้าอ่ะร้านเหล้าคุณหมอกินร้านไหน
ไปหมดแหละทิกแท็กโทไปเสือเอกมัยก็ไป GOT
เอ็มสเฟียอะไรอย่างงี้
ก็ไปเอ็มสเฟีย
ไม่มีชื่อ335เลยนะฮะเนี่ยแปลกใจจัง
325 325เหรอคะ
ใช่ฮะ 335 325 3
335
เครียดแล้วตอนนี้เครียดแล้ว335บาร์พี่โอ๊ตค่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปเลยค่ะ
บาร์ 335
สนุกมากฮะคุณหมอลอง
พาเพื่อนไปมองไม่เห็นพี่โอ๊ตหรอกค่ะมืด
ใช่ เอางี้นะครับมองไม่เห็นเพื่อนด้วย
เราไม่เห็นเพื่อนด้วย
ใช่อยู่โต๊ะเดียวกันยังมองไม่เห็นเพื่อนเลยฮะ
แต่จะมาร้านนี้ก็ได้นะคะชื่อร้านว่า
ครับผม เบ้าเบ้าสาทรครับอยู่ในโครงการ
ค่ะ
Trinity Complex
ค่ะเดินทางสะดวกเลยมีทางเข้าหลายทางนะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นนราธิวาสราชนครินทร์หรือว่าเส้นสีลมก็ได้หรือว่าเส้นสาทรก็ได้นะคะหรือว่าใครมาจาก
ครับผม ครับ ครับ ครับผม
BTS เนี่ยก็ลงสถานีช่องนนทรีเลยเดินไม่ไกลก็เจอร้านแล้วค่ะ
ครับ ครับผม
หรือถ้าใครขับรถมาก็จอดในโครงการ Trinity Complex ได้เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
ร้านเปิดตั้งแต่ 5:30 นจนถึงดึกเลยสนุกกันยาวๆได้เลย
ก็คือยาวๆมาที่นี่ได้เลยร้านเก๋ร้านน่ารักเลยนะแต่ที่สำคัญถ้าคุณไม่ได้อยากมาที่นี่และคุณอยากไปเจอหมอป๊อป
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ก็สามารถแวะไปได้เลยนะครับที่ฮาเฮคลินิกครับตัวจริงเรื่องปรับเบ้าหน้าอันนี้ชอบ่มากนะฮะโฆษณาแบบว่าแรงดีตัวจริงเรื่องปรับเบ้าหน้าครับผมใครสนใจนะฮะ
นี
add ไลน์สอบถามก็ได้เลยที่ Line แอดนะครับผม @ฮาเฮคลินิกครับวันนี้ฮาเฮคลินิกเขามีส่วนลดมาให้รายการของเราด้วยแค่
ค่ะ
add ไลน์นะครับผมแล้วแคปหน้าจอรายการจีบหน่อย EP นี้นะส่งไปนะครับผมที่ DSI นะครับ
ไม่ใช
ส่งไปทำเหี้ยอะไรเรา
่
ไม่มีหยอกกันหยอกกัน
แคปไปส่งไปในไลน์เขา
อ๋อโทษที
คุณหมอทำเองให้เลยไหมคะ
ใช่ปกติป๊อปฉีดเองเลยแต่ว่าถ้าอยากฉีดกับป๊อปก็ขอตารางว่าวันนั้นป๊อปอยู่สาขาไหนอะไรเงี้ยแต่จริงๆป๊อปเข้าทุกสาขาเลยสามารถแบบระบุหมอได้เลยว่าอยากฉีดกับหมอคนไหนไม่มีบรรยากาศความอึดอัดแน่นอนแล้วก็ไม่มีเซลล์ไม่ยัดเยียดขายทำตามงบแล้วก็ทำตามปัญหาไม่ต้องกลัวว่าหน้าล้นหมายถึงว่าจะไม่แบบอัดเข้าไปเยอะๆอะไรเงี้ย
เหรอ
ค่ะ
คือถ้าคนไข้มาแล้วหน้าเดิมแบบเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะถ้าเยอะอยู่แล้วอะ
ทำไมหันมองทางนู้นนะฮะ คุณหมอแปลกๆนะฮะอ๋อถ้ารู้คนไข้มาแล้วก็หน้าเดิมเยอะอยู่แล้ว
เยอะอยู่แล้วบอก
แล้วหันไปมองทีนึง
แล้วหน้าเดิมแบบเยอะอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็จะบอกคนไข้พักก่อนอะไรเงี้ยทำเครื่องไหมอะไรเงี้ยทำเครื่องดีกว่าอย่าหาอะไรอัดยัดเข้าหน้า
เขิน
เจ็บ
ไปอีกอะไรเงี้ย
มันจุกๆวะ
เขิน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 คือให้คำปรึกษาแบบจริงใจเอางี้ดีกว่า
ไปทำได้ไปทำได้ ใช่
คือไม่ได้ตะบี้ตะบันขายอย่างเดียวเอาที่เหมาะกับเขาเหมาะกับเราด้วย
ถูกค่ะ ใช่
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกมากเลยขอให้มีแฟนใหม่ไวๆน่ารัก
ขอบคุณค่ะ
จริง
น่ารักนะครับแล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองครับ
และก็ดีๆ
ครับ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็นค่ะ
เว้ยพวกเราฉีดหน้ากันเว้ย
<laughs>